สวัสดีครับ คลิปนี้ลุงหนูจะลองมาเล่นเกม Alien Isolation นะครับ บน PlayStation 4 ครับ ก็เป็นเกมแนวที่เราจะต้องหนีทั้งคนที่จะมาทำร้ายเรารวมถึงตัวเอเลี่ยนนะครับ ที่จะมาจ้องจะคอยมาเขมือบเราครับ ก็ลุงหนูลองเล่นให้ดูสักหน่อยครับ ถ้าชอบกันก็จะเล่นต่อครับ เรามาติดตามกันเลยครับว่าเกมนี้เป็นยังไงครับ ตอนนี้ลุงหนูเล่นมาถึง เราจะต้องหนีไปกับเพื่อนร่วมทางของเราครับที่เจอบนยาน ชื่อ Axel ครับ
I'm not even supposed to be here. My shipping out papers were for a week ago.
อันนี้เสียงเขาละตอนนี้เรามาดูคอมพิวเตอร์เพื่อเก็บโน้ตให้เรื่องราวสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีของให้เก็บเพื่อที่จะมาผสมให้เป็นอาวุธให้เป็นของยาชุบชีวิตชุบกำลังเรานะครับ จะมา ตรงนี้ประตู
It's powered down. The assholes have cut us off.
ไม่มี
Got it. We need to activate both consoles at the same time to open it.
power
I'll do this one, you go to the one on the other side.
Okay.
ตอนนี้เราต้องไปกดเปิด power ปุ่มพลังงานพร้อมกันอีกฝั่งหนึ่ง เราเล่นเป็นริปลีย์นะครับ เป็นลูกสาวของริปลีย์คนแรก ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องราวที่ต้องติดตามกันตอนต่อไปครับ เอาล่ะ เรามาเจอปุ่ม power ละ ซึ่งต้องกดพร้อมกัน
Ready. On three. 1, 2,
2 2 3 โอเค
3.
กดแล้ว
Axel, behind you.
อุ้ยมีใครมาข้างหลัง มีใครมาข้างหลัง เราต้องวิ่งไปช่วย Axel นะครับ
Get here now! I've got the thieving son of a bitch! You
เราใช้ โอ้ย
Fuck.
Let's go. The others are on their way. We need to go! Now!
โอ้ย
Hey, you bastards!
นี่ครับ
Move it!
เราโดน เราต้องวิ่งหนี
Shoot him!
คน กำลัง ไล่ล่าเรา
I think he's dead. They killed him.
วิ่งตาม Axel ไป
Come on!
You killed that guy!
Because he was going to kill me, you saved my life.
ฆ่าเขาทำไม
This is about survival.
นี่คือการเอาตัวรอดนะครับ
Do you understand?
ถ้า ไม่เป็น
You hear something?
ผู้ล่าก็จะกลายเป็นผู้ถูกล่า แต่ตอนนี้
I hear something.
เกิดอะไรขึ้น
Axel?
ได้ยินเสียงบางอย่าง
What have I got on me?
โอ้โอ อะไรหยดมา น้ำลายของเอเลี่ยน
What the hell was that thing?
ภารกิจ เราต้องไปที่ สถานี ที่จะขึ้น ต่อไปอีกที่หนึ่งครับ
Gotta keep moving.
Transit Station แล้วก็ต้องหนีเอเลี่ยนด้วยครับ ทางอยู่ทางไหน ทางอยู่ทางนี้ โอเค กดปุ่มเรียก Transit มา โอ้ เอเลี่ยนตามเรามาไหม เอเลี่ยนจะตามเรามาไหมครับเนี่ย ไม่มาสักทีโน มาไหม ทันไหม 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 ทันไหมเนี่ย ยังไม่มาอีกนะครับ ตู้ที่จะพาเราไปอีกสถานีหนึ่ง รถที่จะพาไปอีกสถานีมาสักที ทันไหม ทันไหม ใช่ไหมมาหรือยัง วิ่ง ปิดประตู โอเค ครับ ก็อันนี้คือตัวอย่างของเกม Alien Isolation นะครับ ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบก็ลุงหนูจะมาเล่นให้ดูต่อ แล้วก็ตัดเป็นไฮไลท์ช่วงที่สำคัญสำคัญตื่นเต้นกันนะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์มานะครับ ถ้าอยากให้ลุงหนูเล่นเกมนี้ต่อครับ ก็ขอบคุณมากครับ ยังไงฝากแชร์ ฝาก Subscribe ช่อง YouTube ของลุงหนูด้วยครับ แล้วก็ยังไงพบกันในคลิปอื่นๆ คลิปหน้าของลุงหนูนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ